เคยอยากเป็นเจ้าของสาวๆหลายๆคนไหมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว EP ที่ 67 นะครับ ใน EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวงการไอดอลกัน ก็ในปีนี้ครับ ปี 2032 เนี่ย วงไอดอลชื่อดังที่ชื่อว่า Seven Sister นะครับ เขาได้ประกาศวางมือและหายตัวไปอย่างลึกลับเลย นับตั้งแต่วง Seven Sister นะครับ ได้หายตัวไปทำให้วงการไอดอลนั้นกลายเป็นอดีตไปเลย
มันถึงยังเนี่ยปี 2032 อ่ะข่าวปลอมมะเนี่ย
ก็ จริงๆมันเป็นข่าวจริงนะครับที่เกิดขึ้นในเกม Tokyo 7th Sisters ครับ ซึ่งเป็นเกมปั้นไอดอลสาวน้อยน่ารักสไตล์คาวาอี้จากญี่ปุ่นเวอร์ชันภาษาไทย ซึ่งเปิดให้บริการแล้วอย่างเป็นทางการบนมือถือ Android และ iPhone สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่
เดี๋ยวต้องการอะไรเอาจริง
ต้องการที่จะให้ทุกคนครับเป็นผู้ดูแลสาวๆ และตามหาไอดอลมาเป็นดาวดวงใหม่ และคอยฝึกฝนให้สาวๆ กลายเป็นดาวแห่งวงการไอดอลผ่านเกมเต้นสุดมุ้งมิ้ง
ๆมากไปหน่อยแล้วมีอะไรก็บอกกันมาตรงๆ
<laughs> ก็จริงๆเขาเป็นสปอนเซอร์ของ EP เนี่ยนะครับ
โอ้ก็แค่นั้นแหละ
<sighs> ก็ด้วยความที่ผมนั้นไม่ค่อยเก่งอะไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเป็น youtuber แล้วเขาไปญี่ปุ่นบ่อยเลยจะชวนเขามาสัมภาษณ์คือเราจะได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับวงการนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวชวนเข้ามาเลยดีกว่า อ่ะเข้ามาได้เลยครับ
โอ้กว่าจะถึงคิวเอาขยับขยับขยับ
โอเคครับงั้นเชิญเล่าเรื่องญี่ปุ่นเลยฮะ
สวัสดีค่ะวิวจากช่อง Point of View ค่ะเป็น channel ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมไทยวรรณคดีไทยนิทานไทยแล้วก็พวกนิทานนานาชาติทั้งหลายทั้งแหล่โดยนำมานำเสนอให้น่าสนใจแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับคือผมให้มาพูดเรื่องญี่ปุ่นไม่ได้ให้มาฝากช่องครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้พูดเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นพวกไปเที่ยวเลยมันพอได้แต่ว่าพอเป็นเรื่องเกมเป็นเรื่องไอดอลเป็นเรื่องโอตาคุมุ้งมิ้งอะไรเงี้ยมันแบบไม่ค่อยใช่แนวเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยมันมีคนนึงที่เขารู้ดีมาด้วยกันในวันเนี้ย
เอามาด้วยเหรอ
ไปเรียกเขาได้ปะ
เร็วๆเลยนะ
ได้
รีบๆเรียกเลยนะรีบๆมาเลยนะ
それはそれはとても許せないお話。たとえたとえ。
สวัสดีค่ะวันนี้วิววี่จังจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเกมแล้วก็การ์ตูนญี่ปุ่นทั้งหลายทั้งแหล่ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
วิววี่จังค่ะ
วิววี่จังด้วยเป็นเพื่อนกับวิวอะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือวิวเชิญมาค่ะ
อ๋อวิวเชิญมาด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวรบกวนเล่าให้ทุกคนดูรู้เรื่องโอตาคุได้ไหมครับ
อ๋อคือเรื่องโอตาคุนะคะก็เท่าที่รู้มานะคะโอตาคุก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่ชื่นชอบวัฒนธรรมโอ๊ยตีเขาทำไมอ่ะ
อ๋อมือหลุดครับมือหลุดมือหลุด
อ๋อค่ะงั้นพูดต่อนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ก็คือ คนจะเข้าใจว่าโอตาคุเนี่ยนะคะเป็นพวกที่บ้าเกมแล้วก็การ์ตูนค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วยังแบลไม่พอหรอกคะ
ยัง ยังไม่หยุดอีกหยุดอีก
โอเคค่ะสติกลับมาแล้ว
กลับมาเป็นคนแล้วนะครับ
ไง ค่ะกลับมาเป็นคนแล้วค่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวคือจริงๆเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโอตาคุอะไรมากมายแต่ว่าไปทำวิจัยมาคือไม่ใช่ถึงขั้นวิจัยหรอกแต่ไปสอบถามโอตาคุทั้งหลายทั้งแหล่มาว่าแบบ
อืม อืม
เขาเป็นอะไรยังไงบ้างเริ่มจากคำถามแรกอยากรู้ใช่ไหมคะว่าโอตาคุคืออะไร
ใช่
คือโอตาคุเนี่ยคือถ้าพูดแบบว่าลอยๆตามความเชื่อคนไทยทั่วไปก็จะหมายถึงพวกที่ชอบเกมแล้วก็บ้าการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
แบบเหมือนข้างหลังพวกนี้เลย
ใช่คือแบบว่าบ้าการ์ตูนทั้งหลายทั้งแหล่แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโอตาคุไม่ได้มีแต่พวกที่บ้าเกมหรือบ้าการ์ตูนแต่โอตาคุเนี่ยมันแปลว่าพวกที่แบบชื่นชอบแล้วก็คลั่งไคล้บางสิ่งบางอย่างมากเกินไป
อืม อืม
ซึ่งมันแบ่งได้เป็นหลายแบบด้วยแบ่งเป็นแบบโอตาคุเกมโอตาคุการ์ตูนโอตาคุไอดอลโอตาคุรถไฟคือเยอะเต็มไปหมดเลยคืออย่างคุณบอสชอบอ่านข่าวก็เป็นโอตาคุข่าวอะไรเงี้ย
อ๋อได้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าผมชอบต่อแบบกันพลาก็เป็นโอตาคุกันพลาได้ไหม
ได้
อ๋อ
นี่แหละอันนี้คือโอตาคุทีนี้อยากรู้อะไรอีก
ก็มีที่สงสัยอีกนะคือเคยได้ยินพวกคนที่เขาแต่งงานกับตัวการ์ตูนเนี่ยคือยังไงไม่ค่อยเข้าใจ concept
อ๋อที่เห็นในข่าวบ่อยๆใช่ไหมคะที่แบบแต่งงานกับเกมบ้างการ์ตูนบ้าง
อืมอืมอืม อืม
อันนั้นคือพวกที่แบบว่าชื่นชอบตัวละครนั้นๆมากๆจนเขาแบบว่าเริ่มเอาตัวเองเข้าไปแบบผูกพันกับตัวละครนั้นแล้วก็แบบแทนตัวเองเป็นถ้าเป็นการ์ตูนก็แทนตัวเองเป็นพระเอกหรือว่าแทนตัวเองเป็นนางเอกเพราะว่าส่วนใหญ่พวกการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยพวกตัวเอกจะแบบมักจะสมมติเป็นการ์ตูนผู้ชายดูตัวผู้ชายจะจืดจางมากแบบว่าไม่ค่อยมี
อ๋อ อืม
character อะไรเด่นเพราะฉะนั้นเราก็เอาสามารถตัวเองเข้าไปแทนได้พอเราตัวเองเข้าไปแทนปุ๊บเราก็รู้สึกว่าอ๋อผู้หญิงเนี่ยแฟนเราแล้วพอเราดูเยอะๆคลั่งไคล้มากๆอยู่กับมันทั้งวันเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้แฟนเราสักวันหนึ่งพอรักกันมากๆแต่งงานเลย
อ๋อ อืม
ก็จะเป็นอารมณ์นี้แล้วก็ถ้าสมมติเป็นเกมอันนี้ยิ่งหนักใหญ่เลยเพราะว่าเกมทุกวันเนี่ยมันมีการตอบโต้กันทั้งสองฝั่งมันก็จะแบบว่าบางทีก็พิมพ์ข้อความคุยกันแบบว่ามีตอบคำถามเรื่องตอบไปตอบมาก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุยกับผู้หญิงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้เราคุยกันเราก็คุยกันทางไลน์มันก็ไม่เห็นหน้าอีกฝ่ายเพราะฉะนั้นคุยไปคุยมาก็รู้สึกว่าแบบอินพออินมากๆก็แต่งงานด้วยเลยซึ่งบางคนก็ไม่ได้ถึงกับจัดงานแต่งงานแต่เขาก็จะรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยเป็นแบบไวฟูของเขา
อืม อืม อ๋อ อ๋อนี้ อืมเอ้าไวฟูคืออะไรอ่ะ
เป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่ใช้เรียกคำว่า wife ก็คือภรรยา
อ๋อไวฟูเออเออเออ
คือเขาจะรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นภรรยาของเขาแบบ
อืม
บางคนก็จะแบบว่าเชิดชูเทิดทูนให้ความรักโอ้ฉันจะต้องซื้อ item ให้ตัวละครตัวนี้เหมือนฉันไปจีบสาวแบบว่าเหมือนประเคนของให้ภรรยาตัวเอง
อืม แล้วในเกมก็จะมารักเราจริงๆด้วย
ใช่เขาก็เลยรู้สึกแบบพอยิ่งให้ของไปฝั่งนั้นรักก็ทุ่มเงินทุ่มความพยายามนั่งเฝ้าทั้งวันก็รักกันแบบเป็นภรรยาจริงๆ
อ๋อถ้างั้นมันสมจริงมากงี้มีคำถามว่าชอบมากกว่าหนึ่งคนได้ไหม
โอ้อันนี้เป็นคำถามที่พอไปถามมาแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าลืมนึก
ลืมนึก
ตอนที่ไปชอบคนแรกอ่ะก็ชอบคนแรกอยู่แต่ทีนี้พอไปเจอสาวใหม่น่ารักกว่าเปลี่ยนคนลืมนึกไปเลยว่าตัวละครตัวแรกจะหึงหรือเปล่า
อืม อ้าว อาการเป็นภรรยาน้อยหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อาจจะเรียกว่าเปลี่ยนภรรยาดีกว่าเพราะลืมคนแรกไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อมีการเปลี่ยนภรรยาได้
ใช่แต่เขาก็จะไม่ค่อยรู้สึกหรอกว่าแบบคนแรกจะเสียใจคือเขาลืมไปแล้วล่ะ คือข้อดีของการมีไวฟูเนี่ยมันแตกต่างจากการมีภรรยาจริงๆตรงที่เวลาเราลืมภรรยาจริงๆภรรยาจริงๆมันโวยวาย
อืม อืมมีลูกอีก
แต่ ไวฟูมันก็อยู่ในเกมอะปิดเครื่องก็จบแล้วอะ
อ๋อคือเวลารู้สึกดีรู้สึกจริงแต่เวลาแบบเปลี่ยนใจปุ๊บไม่เป็นไร
ใช่ ไม่เป็นไร <laughs> เหมาะไหม
ต้องไปหามาสักคนแล้วนะครับ waifu อย่างงี้เป็นคำถามต่อไปเลยว่าด้วยความที่มันเป็นตัวละครที่ใครๆก็เข้าถึงได้อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราไปชอบตัวเดียวกับเพื่อนอ่ะ
โอ้คือเหมือนอารมณ์จะถามว่าเหมือนแย่งแฟนกันแล้วต่อยกันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออมีไหม
เท่าที่ถามมาเนี่ยเขาบอกว่ามี2แบบด้วยกันแบบแรกเนี่ยนะคะคือพวกที่แบบต่อยกันเลยคือไม่ได้ถึงกับต่อยหรอกก็แบบพูดข่มกันแบบเนี่ยฉันซื้อ
อืม
item ให้มากกว่าเลเวลฉันสูงกว่าเขารักฉันมากกว่าไม่ได้รักแก
อ่า อ๋อมีการข่มกัน
กับอีกแบบนึงเนี่ยจับมือเป็นพันธมิตรเลยเป็นแบบแก๊งแฟนคลับ
อ๋อ
พอเป็นแก๊งแฟนคลับแล้วก็แบบมาเราจะมาปรนเปรอเมียเราพร้อมกัน <laughs> คือเหมือนอารมณ์แบบ
เอ๊ะทำไมมันฟังดูแปลกๆ
เฮ้ยเราชอบคนเดียวกันผู้หญิงคนนี้เจ๋งที่สุดในโลกในขณะที่ตัวละครอื่นไม่เจ๋งเท่าเลยอ่ะ
เหมือนก็ติ่งเกาหลีเลยถูกไหม
ใช่แบบอารมณ์ติ่งเกาหลีเลยฉันเมนคนนี้มาเรามาร่วมกันซื้อของให้เมนเรากันดีกว่า
เออ ถ้าเกิดรักเหมือนภรรยาปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเขามีอารมณ์ทางเพศเนี่ยเขาก็ไปดูการ์ตูนโป๊ซึ่งเป็นตัวละครของคนนี้ได้ไหม
คือแบบที่คุณดูบ่อยๆใช่ป่ะ
ไม่ได้ดูครับไม่ดูอันนี้ไปศึกษามา
อ๋อ เอาไปศึกษามาเลยรู้ใช่ไหมเท่าที่ไปถามมานะคะเขาบอกว่ามีสองแบบ
Google มา อืม เออ
พวกแรกเนี่ยแบบโอ้ยเป็นไอเดียลมากเขาจะบอกว่าไม่ดูรู้สึกเหมือนใครก็ไม่รู้มาย่ำยีภรรยาเขาเขารับไม่ได้
อืม อ่า โอ้
กับอีกพวกเขาบอกว่าดูสิเป็นผู้ชายทำไมไม่ดู
เออ
คืออย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็ดูเสร็จแล้วปรากฏว่ามันไม่เห็นหน้าตัวฝั่งผู้ชายไงเขาก็จินตนาการเอาตัวเองเข้าไปแทน
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นมันจะมีสองฝั่งฝั่งที่เห็นว่าเป็นวิดีโอซึ่งทำให้ดูเหมือนว่ามีใครมาทำอะไรภรรยาเรากับอีกอันที่รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นเหมือนตัวเอกก็มีได้หลายมุมมองเนอะ
ใช่ ใช่มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
ความรู้สึกระหว่างโอตาคุกับไวฟุของเขา
ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมวันนี้เข้าใจถึงวัฒนธรรมของเหล่าไอดอลแล้วก็โอตาคุอะไรพวกนี้นะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบ
ลืมอะไรเปล่า
ลืมอะไร
เฮ้ย
อ๋อใช่มีเรื่องนึงนะครับสำคัญมากถ้าอยากเข้าถึงโลกของเหล่าสาวๆไอดอลน่ารักมุ้งมิ้งก็อย่าลืมลองไปโหลดเกม Tokyo 7th Sisters ได้จากลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
จบแล้วใช่ปะ
<sighs> จบละ
เราขออนุญาตฝากช่องเราได้ไหมแบบขึ้นข้างล่างว่าแบบมาจากช่อง
อืม
Point of View อะแล้วเขาบอกว่าช่อง Point of View เนี่ยเป็นช่องที่เล่าเกี่ยวกับนิทานไทยวรรณคดีไทยแล้วก็นิทานนานาชาติโดยนำมาทำให้เป็นภาษาสมัยใหม่วัยรุ่นอะไรเงี้ยน่าสนใจได้ปะ
อืม น่าสนใจมากเลยเหรอ
ได้ปะ
ไม่อะเราไว้พบกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Okay, I came up with that whoop. I slide up in that. Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, watch me whoop whoop. Turn up, let me whoop whoop. Turn up, watch me whoop whoop.